สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ธุรกิจ Masterpiece นะครับวันนี้ก็ถือว่าเรามาอัปเดตข่าวสารข้อมูลกันกับหลาย ๆ เรื่องนะครับที่หลาย ๆ คนก็สอบถามกันเข้ามานะครับกับเรื่องใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นใน Masterpiece นะครับก็คือในเรื่องของ MLV eBiz นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้เราสามารถจะทำธุรกิจได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับเรามาเรียนรู้กันดีกว่านะครับว่า MLV eBiz คืออะไร แล้วช่วยให้เราสามารถที่จะทำธุรกิจได้ง่ายมากขึ้นอย่างไรนะครับ เรามาดูไปด้วยกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการค้าในเรื่องของระบบบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าเป็นธุรกิจออนไลน์เนี่ยกำลังเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆเลยนะครับมีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่า ธุรกิจต่างๆ มากมายเนี่ยจะเติบโต มีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าธุรกิจต่างๆ มากมายที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยนะครับก็จะมีการเติบโตในอัตราที่สูงมากๆเลย แต่หลายครั้งเมื่อเราคิดถึงการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ยหลายคนก็คิดว่ามันค่อนข้างไกลตัวเกินไป เพราะหลายๆ ครั้งเนี่ยเราก็คิดว่าโอ้โหถ้าจะทำปุ๊บต้องมีเว็บไซต์ ออกแบบเว็บไซต์ก็ไม่เป็นอัปเดตก็ไม่เป็นจะไปจ้างคนทำเว็บไซต์ก็ไม่มีตังค์ที่สำคัญเลยก็คือหลักๆเลยนะครับไม่รู้ว่าจะขายอะไรดี เคยคิดแบบนั้นใช่ไหมครับ แต่วันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าระบบ MLV eBiz เนี่ยจะเป็นระบบที่สามารถช่วยให้คุณเนี่ยสามารถทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้แบบง่ายดายมากๆเลยนะครับ เพราะเราได้เตรียมเครื่องมือนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้อย่างมืออาชีพ ที่สำคัญเลยก็คือสามารถมีรายได้ที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าอันนี้เป็นเทรนด์นะครับอย่างที่บอกว่ามีหลายสำนักทางสถิตินะครับทางธุรกิจสำรวจต่างๆ มากมายเลยว่าธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยจะกลายเป็นธุรกิจที่ทำเงินมหาศาลนะครับในปีถัดๆมาเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งธุรกิจอีคอมเมิร์ซหรือธุรกิจออนไลน์เนี่ยจะกลายเป็นธุรกิจที่มียอดขายมหาศาลนะครับแล้วกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเลยเมื่อเปรียบเทียบกับการค้าในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราได้เห็นในเรื่องของอัตราการเพิ่มของธุรกิจนะครับในเรื่องของยอดขายที่เกิดขึ้นทั่วโลกในทุกๆปีนะครับแล้วจนกระทั่งมีแม้กระทั่ง CEO ท่านหนึ่งเนี่ยออกมาพูดไว้เลยว่าถ้าเกิดธุรกิจใดก็ตามแต่นะครับที่ไม่ก้าวเข้าสู่ในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์หรือเป็นอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะครับธุรกิจนั้นจะเกิดการล่มสลายในอนาคต โอ้นั่นคือเป็นสิ่งหนึ่งที่วันนี้เราเองก็ต้องมีการปรับตัวนะครับในส่วนของบริษัท Masterpiece เองเนี่ยเราก็เตรียมรูปแบบในเรื่องของการสร้างธุรกิจออนไลน์เพื่อมารองรับให้กับพวกเราด้วยนะครับเราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับธุรกิจของเรานะครับ MLV eBiz คืออะไร MLV eBiz คือระบบที่ทำให้นักธุรกิจของเรานะครับสามารถที่ทำธุรกิจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น โดยสามารถที่จะทำธุรกรรมหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างบนโลกโซเชียล โดยสามารถที่จะทำหลายกระบวนการนะครับหลายสิ่งโดยสามารถที่จะทำนะครับในการวางแผนนะครับหรือว่าแม้กระทั่งทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับหรือบนอินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ MLV eBiz นี่เป็นระบบที่เราพัฒนาขึ้นมา ซึ่งก็จะประกอบด้วยหลาย ๆ ส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ รายงานนะครับที่เป็นรายงานขั้นสูงนะครับของนักธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจ้งความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในองค์กรนะครับเครื่องมือพิเศษต่างๆสำหรับทำการตลาดออนไลน์นะครับรายงานพิเศษต่างๆ รวมไปถึงระบบการหา ผู้มุ่งหวังนะครับซึ่งจะเป็นระบบที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้ในอนาคต แล้วก็รวมไปถึงเว็บไซต์ส่วนตัวในสำหรับการนำเสนอธุรกิจด้วยนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราได้เปิดขึ้นมาระบบหนึ่งแล้วนะครับซึ่งถือว่าสร้างกระแสฮือฮาได้มากเลยทีเดียว นั่นก็คือ MLV Plaza นั่นเองนั่นคือการเรียนรู้ในคลาสนี้นะครับเราจะมาสอนให้ทุกท่านรู้จักเรื่องราวของ MLV Plaza นะครับแล้วก็รู้ว่ามันเป็นอย่างไรสามารถใช้งานได้อย่างไร และมีผลประโยชน์อย่างไรให้กับพวกเราได้บ้างโอเค เรามาดูไปด้วยกันนะครับ MLV Plaza ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับของการซื้อขายออนไลน์ที่ส่งสุขภาพนะครับที่ดีความงามแล้วก็ส่งถึงบ้านคุณเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าง่ายต่อการที่จะทำความเข้าใจได้ไม่ยากเลยนะครับ เริ่มแรกเลยครับ MLV Plaza นะครับเราจะมีแพ็คเราจะมีเว็บไซต์นะครับซึ่งเป็นหน้าร้านออนไลน์นะครับซึ่งก็ออกแบบหน้าตาสวยงามมันคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะออกแบบเว็บไซต์ไม่เป็นนะครับเรามีเว็บไซต์ที่ให้กับคุณนะครับถ้าเกิดเราสังเกตในมุมด้านซ้ายนะครับในมุมด้านซ้ายบนเนี่ยนะครับเราจะเห็นรหัสแล้วก็ชื่อของสมาชิกอยู่แปลว่าวันนี้นะครับนักธุรกิจ Masterpiece ทุกท่านสามารถที่จะเปิดใช้งานตัว MLV Plaza ได้เมื่อทำการเปิดแพ็กเกจกับบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีสิทธิ์ได้รับร้านค้าแบบนี้ถูกระบุชัดเจนเลยว่านี่คือร้านค้าของคุณนะครับเสร็จแล้วคุณจะทำยังไงล่ะเพื่อให้ร้านค้านี้นะครับเกิดความสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับพวกเราได้นะครับเราดูมาก่อนเรามาดูกันนะครับว่า เรามาดูกันนะครับหลังจากที่เราได้แพ็กเกจร้านค้านี้ไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะมีรายได้เกิดขึ้นนะครับกับระบบของ MLV eBiz ยังไงได้บ้างนะครับ และนี่คือหน้าตานะครับของเว็บไซต์หน้าร้านค้านะครับที่เป็นตัว MLV Plaza นะครับซึ่งนักธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้นะครับซึ่งนักธุรกิจที่มีการเปิดแพ็กเกจกับบริษัท จะสามารถที่จะมีเว็บไซต์หน้าร้านค้าของตัวเองหน้าตาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ระบุนะครับชื่อนะครับแล้วก็รหัสสมาชิกของท่านไว้ที่มุมซ้ายด้านบนนะครับเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของว่าร้านนี้เราเป็นเจ้าของนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะเอาเว็บไซต์นี้ไปโปรโมทนะครับหาลูกค้ามาสั่งซื้อสินค้าในนี้ แล้วก็รับรายได้เกิดขึ้นได้ แต่การรับรายได้นะครับจากเว็บไซต์ตัว MLV Plaza เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้มากมายหลายช่องทางเลยทีเดียว เรามาดูกันดีกว่านะครับว่ารายได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับใน MLV Plaza นี่มีช่องทางไหนบ้างนะครับหลังจากที่เราเปิดระบบ MLV eBiz ซึ่งจะรวมไปถึงตัว MLV Plaza เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถจะสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นได้หลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่เกิดจากการขายปลีกทุกๆการขายปลีกที่เกิดขึ้นบนเว็บไซต์นะครับคุณสามารถที่จะมีรายได้นะครับจากส่วนต่างครับที่บริษัทกำหนดเอาไว้ให้ได้นะครับซึ่งบริษัทก็จะโอนเข้าบัญชีให้คุณได้ทันทีเลยนะครับรวมไปถึงรับโบนัสพิเศษครับไม่แนะนำให้เพื่อนของเรานะครับเปิดร้านค้านะครับบริษัทก็จะมีโบนัสพิเศษเพิ่มเติมให้ด้วยเท่านั้นยังไม่พอครับยังสามารถรับรายได้ตามแผนธุรกิจหลักของ Masterpiece อีกด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่มหาศาลเลย บริษัท Masterpiece เองตอนนี้เปิดดำเนินการมาประมาณ 2 ปีเสร็จแล้วนะครับซึ่งก็มีนักธุรกิจที่ทำธุรกิจกับเรา แล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับไปตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนจนไปถึงหลักล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในอีกส่วนตรงนั้น แต่เรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าวันนี้นะครับเราจะเข้ามานะครับแล้วก็เปิดแพ็กเกจได้อย่างไร อย่างแรกเลยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เป็นนักธุรกิจต้องมีการสมัครทำธุรกิจก่อนนะครับสมัครเป็นนักธุรกิจ Masterpiece เป็นเรื่องที่ง่ายมากและง่ายที่สุดแล้วบนโลกใบนี้เพราะว่า ในการสมัครเป็นนักธุรกิจ Masterpiece ไม่มีค่าสมัครแม้แต่บาทเดียว ใช่ครับ ไม่มีค่าสมัครเลยทุกอย่างเริ่มต้นที่0 บาทครับ สมัครสมาชิกได้ฟรีเลย ดังนั้นคือท่านใดก็ตามนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ สามารถจะติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้ท่าน แล้วก็ขอเพื่อที่จะลงทะเบียนสมัครสมาชิกได้ฟรีเลยครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย ไม่จำเป็นต้องซื้อสินค้าอะไรด้วย เมื่อเป็นนักธุรกิจ Masterpiece แล้วก็สามารถดำเนินธุรกิจได้นะครับในรูปแบบของการทำธุรกิจกับบริษัท Masterpiece ซึ่งมีหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือจะเป็น on ground หรือว่าการทำธุรกิจแบบทั่วไปนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่หลังจากที่เป็นสมาชิกทำธุรกิจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดหน้าร้านค้าได้นะครับจะต้องเป็นสมาชิกก่อนเท่านั้นนะครับถึงจะเปิดหน้าร้านค้าได้นั่นคือเมื่อคุณตัดสินใจเปิดหน้าร้านค้าครับก็ต้องมีการเปิดระบบ MLV eBiz เข้ามานะครับ ซึ่งก็ต้องมีการซื้อแพ็กเกจนั่นเองนะครับ คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับนะครับปรับเป็น แพ็กเกจ MLV eBiz ซึ่งจะสามารถทำธุรกิจนะครับบนโลกออนไลน์ภายใต้การสนับสนุนนะครับอย่างมืออาชีพจากบริษัท Masterpiece Life Vision ได้เลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับในเรื่องของ MLV Plaza นะครับ อย่างที่บอกเขาว่า MLV eBiz นะครับจะรวบรวมเครื่องมือต่างๆนะครับ ตั้งแต่ในเรื่องของรายงานนะครับในขั้นสูงนะครับสำหรับการวิเคราะห์องค์กรต่างๆนะครับ การในเรื่องของการจัดทำกระบวนการเรื่องของรายชื่อรวมไปถึงเว็บไซต์ในการนำเสนอสินค้านำเสนอธุรกิจ รวมไปถึงนะครับร้านค้าออนไลน์เป็น shopping mall ออนไลน์กับเราเลย ก็คือตัว MLV Plaza นั่นเองนะครับซึ่งอยู่ในแพ็กเกจนี้เรียบร้อยแล้ว ข้อดีมากๆก็คือว่าคุณไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเสียเวลานั่งออกแบบเว็บไซต์เอง ไม่จำเป็นต้องมาจ้างคนมานั่งอัปเดต คิดโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ไม่ต้องเลยครับ สามารถที่จะเปิดเว็บไซต์นี้แล้วก็เริ่มทำงานได้เลยนะครับ ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับนั่นคือเมื่อคุณได้รับการเปิดแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็สามารถจะเริ่มหาลูกค้าของคุณนะครับ เข้ามาสู่ในพลาซ่าของคุณได้เลยนะครับ คุณจะได้รับลิงก์นะครับสำหรับโปรโมทหาลูกค้าเข้ามาที่พลาซ่านะครับ โดยจะมีชื่อลิงก์นะครับ ก็คือจะเป็น mlvplaza.com นะครับ mlvplaza.com นะครับ แล้วก็ slash ตามด้วยรหัสสมาชิกของคุณนั่นเองนะครับ แต่ท่านใดที่มีรหัสสมาชิกแล้วไม่ได้เปิดแพ็กเกจนี้ ก็จะไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าของร้านค้านี้ได้นะครับดังนั้นคือเมื่อใส่รหัสสมาชิกเข้าไปปุ๊บนะครับ หรือว่าอนาคตคุณสามารถที่จะเลือกชื่อพลาซ่าของคุณได้ด้วยนะครับ ที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ เป็นของเราได้เลยนะครับ ก็นะครับเอาลิงก์นี้นะครับไปโปรโมทนะครับในที่ที่เขาอนุญาตให้คุณโปรโมทนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลต่างๆนะครับ ที่ไม่ไปรบกวนชาวบ้านนะครับแล้วก็เมื่อมีคนคลิกเข้ามาที่ลิงก์นี้ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ทันทีนะครับ คนคลิกที่ลิงก์นี้นะครับเกิดขึ้นนะครับเขาก็จะถูกนำเข้ามาที่เว็บไซต์ตัว MLV Plaza นั่นเองนะครับ คุณอาจจะลองคลิกหรือว่าลองใส่นะครับ ตัว URL นะครับหรือว่าลิงก์นี้นะครับในเบราว์เซอร์ของคุณนะครับแล้วก็ลองดูว่าเอ๊ะขึ้นเป็นรหัสของเราไหม ถ้าขึ้นมีรหัสของคุณเกิดขึ้นตรงนี้มีชื่อของคุณตามท้ายแบบนี้ แปลว่าคุณเปิดแพ็กเกจตัว MLV eBiz เรียบร้อยแล้วนะ โอเค เรามาดูกันต่อนะครับว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะนะครับ เสร็จแล้วเราสามารถจะมีรายได้เกิดขึ้นอย่างไรได้บ้าง อย่างแรกอย่างที่บอกครับว่าในเรื่องของกำไรขายปลีกนะครับ เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆครับกับการที่หลังจากที่คุณมีตัวเว็บไซต์นะครับตัว MLV Plaza เรียบร้อยแล้ว คุณก็นะครับสามารถที่จะโปรโมทนะครับ ให้เพื่อนๆของคุณรู้จักนะครับ บอกเพื่อนว่าเฮ้ยเราเปิดร้านค้าออนไลน์แล้วนะสามารถไปลงโฆษณาในเว็บไซต์ต่างๆได้ หรือแม้กระทั่งว่าโพสต์นะครับใน Facebook หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราเองนะครับเพื่อที่ให้คนที่เรารู้จักรู้ว่าวันนี้เราเริ่มทำธุรกิจออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะเข้ามาชมเว็บไซต์ของคุณครับแล้วเกิดการสั่งซื้อโดยอัตโนมัตินะครับหลังจากเขาเกิดการสั่งซื้อจะมีเจ้าหน้าที่จากบริษัทนะครับจะเป็นคนที่เข้าไปโทร confirm ในเรื่องราวของออเดอร์ต่างๆ รวมไปถึงการชำระเงินการจัดส่งสินค้า Masterpiece Life Vision จัดการแทนคุณหมดเลย ใช่แล้วครับ เราจัดการแทนคุณหมดเลยนะครับ โดยที่คุณนะครับเพียงแค่โปรโมทลิงก์เท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือกำไรขายปลีกนะครับ จะมีส่วนที่เป็นกำไรขายปลีกนะครับหรือ Retail Profit หรือเราจะเรียกกันสั้นๆว่า RP นั่นเองนะครับ เราจะคืนตัว Retail Profit นี้นะครับกลับเข้ากระเป๋าคุณให้นะครับ เพื่อให้คุณได้รับผลตอบแทนตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของกำไรขายปลีกนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับที่เป็นนักธุรกิจ Masterpiece เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่มียอดสั่งซื้อเกิดขึ้นนะครับในระบบเว็บไซต์ของ MLV Plaza นะครับ เราจะมีการโอนยอดขายที่เกิดขึ้นนะครับ เข้าไปในระบบ Stock Kit ด้วยนะครับ เพื่อที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเอายอดขายปลีกที่เกิดขึ้นจาก MLV Plaza นะครับไปแจมแล้วก็รับโบนัสตามแผนธุรกิจหลักของ MLV ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเพื่อให้เราได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่เลยนะครับ อันนี้ก็คือ ในส่วนของยอดขายที่เกิดขึ้นในส่วนของ MLV Plaza นะครับในการสร้างรายได้เกิดจากกำไรขายปลีกนั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าโหดีขนาดนี้นะครับ เรามีค่าใช้จ่ายในการใช้งานแน่นอนนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องออกแบบเว็บไซต์เอง ไม่ต้องคอยอัปเดตไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ สินค้าก็ไม่ต้องสต็อก วันนี้นะครับเรามีเสนอแพ็กเกจนี้ให้กับท่านนะครับในการที่จะเปิดแพ็กเกจการใช้งานนะครับ ก็จะมีในเรื่องของค่า set up ร้านนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับที่เป็นในเรื่องของการดูแลรักษาระบบเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ เรามีค่า set up ร้านนะครับก็คือ 4,000 บาทนะครับ แล้วก็ค่าบริการรายเดือนนะครับอยู่ที่เดือนละ 500 บาทนะครับ เป็นระยะเวลา 12 เดือนนะครับ หลังการเปิดการใช้งานครั้งแรกนะครับ จะต้องชำระค่าบริการรายเดือนทั้งหมด 12 เดือนนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดเลย เท่ากับว่าแพ็กเกจนี้นะครับเปิดใช้งานที่ราคา 10,000 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับเรามีข้อเสนอพิเศษให้นะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าข้อเสนอพิเศษนั้นคืออะไรนะครับ ถ้าวันนี้อยากจะเปิดนะครับเลือกเป็น option ที่1นะครับ เราก็สามารถเลือกนะครับ ซื้อแพ็กเกจนี้จากราคา 10,000 บาทนะครับ จ่ายเพียงแค่ 3,990 บาทนะครับ 3,990 บาทนะครับ ยังได้รับคะแนนนะครับสำหรับการ top up นะครับหรือรักษายอดนะครับ เพื่อที่จะขึ้นตำแหน่งนะครับ เพื่อที่จะรับผลประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นในแผนธุรกิจ MLV Plaza อีก 500 คะแนนด้วยนะครับ ซึ่งคะแนนนี้จะไม่สามารถโฮคะแนนได้นะครับนะครับ ก็เท่ากับว่าเมื่อคุณสมัครสมาชิกปุ๊บ แล้วเปิดแพ็กเกจ 3,990 บาท ตำแหน่งทางธุรกิจของคุณจะปรับเป็นตำแหน่งบรอนซ์ทันทีเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเริ่มทำธุรกิจได้ แล้วก็มีผลตอบแทนเกิดขึ้นได้นะครับครับนั้นแล้วก็ค่า set up ร้านนะครับ 4,000 บาทนะครับแล้วก็ค่าบริการรายเดือน 12 เดือน 6,000 บาท 10,000 ไม่ต้องจ่ายครับ จ่าย 3,990 บาท แค่นี้ก็คุ้มมากๆแล้ว เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าเกิดวันนี้คุณตัดสินใจเปิด MLV Plaza นะครับ ในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์ ตัดสินใจเปิด MLV Plaza ทันทีนะครับ เรามีของสมนาคุณด้วยเป็นสินค้านะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสินค้าขายดี top hit ของ Masterpiece นะครับ Cleanser The Fin นะครับ เป็นโฟมล้างหน้านะครับ แล้วก็ครีมเมเดฟินเป็นครีมบำรุงผิวซึ่งดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ Impressive Whitening Mask เป็น Overnight Mask นะครับ แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ในการดูแลลดกระชับสัดส่วนนะครับ ที่มีชื่อว่า Caroline 4ตัวนี้เป็นสินค้าขายดีนะครับ top hit นะครับ ในธุรกิจของเราเลยทีเดียวนะครับ รวมแล้วนะครับ ในราคาขายปลีก 4 ชิ้นนี้รวมกันแล้วมีมูลค่าถึง 6,000 บาทนะครับ เท่ากับว่าวันนี้คุณฟรีค่า set up ร้านค้า 4,000 นะครับ ค่าบริการรายเดือน 6,000 รับสินค้าไปอีกประมาณ 6,000 นะครับ เบ็ดเสร็จรวมแล้ว 16,000 บาท แต่คุณจ่ายแค่ 3,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ หรือถ้าเกิดวันนี้คุณอาจจะเลือกเป็น option ที่2นะครับ option ที่2นะครับ คุณสามารถจะเปิดแพ็กเกจนี้ได้ทันทีเลยนะครับ เมื่อคุณมียอดนะครับ สั่งซื้อ top up ภายในเดือนกุมภาพันธ์ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2559 ครบ 5,000 คะแนนนะครับ เมื่อคุณมียอด top up ภายในเดือนกุมภาพันธ์ครบ 5,000 คะแนนนะครับ คุณก็สามารถเปิดใช้ระบบนะครับได้ฟรีเลยนะครับ เป็นระยะเวลา 1 ปีเต็มๆนะครับ 1 ปีเต็มๆนะครับ 12 เดือนนะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ข้อดีของการที่คุณเลือก option ที่ 2 ก็คือว่าเมื่อคุณมียอดสั่งซื้อส่วนตัวหรือยอด top up ครบ 5,000 นะครับ ตำแหน่งทางธุรกิจของคุณจะปรับเป็นตำแหน่ง Gold นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆในการรับผลตอบแทนในธุรกิจ Masterpiece นะครับ ส่วน option ที่ 3 นะครับสำหรับนักธุรกิจนะครับ ซึ่งมีการซื้อแพ็กเกจ MLV Plaza มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2559 นะครับ รับสิทธิ์ใช้งานต่อเนื่องได้ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มครับ เราอัปเกรดนะครับจาก MLV Plaza อย่างเดียวกลายเป็น MLV eBiz ให้คุณทันทีนะครับ และใช้งานต่อเนื่องได้ถึงวันที่ 31 มกราคม 2560 เท่ากับว่าใช้ฟรีเพิ่มกันอีก 1 ปีเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ นี่คือ 3 option ให้เลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่านอกจากการที่คุณจะทำกำไรขายปลีกเกิดขึ้นนะครับ จากการเปิดแพ็กเกจนะครับตัว MLV eBiz นะครับ แล้วก็ทำการตลาดผ่าน MLV Plaza แล้ว คุณยังสามารถที่จะรับรายได้จากการสร้างเครือข่ายร้านค้านะครับ เปรียบเสมือนคุณกระจายสาขาแล้วก็เปิดสาขานะครับ ออกไปมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จากการที่ให้เพื่อนของคุณนะครับ เข้ามารู้จักแล้วคุณก็ขายแฟรนไชส์ตัว MLV Plaza ให้กับเขานะครับแล้วเรามาดูดีกว่าว่าผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือเมื่อคุณเปิดแพ็กเกจ MLV eBiz เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการแนะนำเพื่อนของคุณนะครับ ให้เข้ามาเปิด MLV eBiz นะครับ เหมือนอย่างที่คุณเปิดนะครับชำระแพ็กเกจ 3,990 บาทนะครับ 3,990 บาทนะครับเพื่อนคุณก็จะได้รับหน้าเว็บไซต์ร้านค้าไปทำตลาดเช่นเดียวกันนะครับเสร็จแล้วนะครับบริษัทจะมอบนะครับค่าแนะนำพิเศษให้นะครับ 1,000 บาทเข้ากระเป๋าคุณทันทีเลยนะครับเพียงแต่ว่ามีข้อแม้ว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณสมัครสมาชิกทำธุรกิจ Masterpiece ซึ่งสมัครฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่คุณมีความจำเป็นจะต้องเปิดใช้ระบบ MLV Plaza ก่อนนะครับถึงจะมีสิทธิ์ที่จะรับค่าแนะนำพิเศษ 1,000 บาทนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นค่าแนะนำพิเศษที่เรามีให้นะครับซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะครับนะครับซึ่งการที่คุณจะรับค่าแนะนำพิเศษนะครับอย่างแรกอย่างที่บอกว่าต้องเปิดใช้ก่อนนะครับถ้าคุณเปิดใช้ทีหลังนะครับแล้วเกิดการวันปิดรอบเราจะมีการปิดรอบคำนวณนะครับโบนัสทุกๆ5วันวันที่5 10 15 20 25แล้วก็สิ้นเดือนนะครับถ้าวันปิดรอบปุ๊บนะครับคุณในฐานะที่เป็นผู้แนะนำเพื่อนของคุณมาเพื่อนของคุณเปิดก่อนคุณเปิดไม่ทันวันปิดรอบบริษัทไม่คำนวณย้อนหลังให้นะครับแปลว่า 1,000 บาท ก็คือไม่ได้เลยนะครับ ก็คือไม่คำนวณย้อนหลังให้ทุกกรณีนะครับนะครับส่วนข้อที่2นะครับที่จะต้องรักษาสิทธิ์เพื่อรับค่าแนะนำพิเศษครับต้องมีการรักษาสถานะการใช้งานระบบของ MLV eBiz นะครับเดือนละ500 บาทนะครับหรือว่า1ซึ่งจะได้รับคะแนน100คะแนนด้วยนะครับซึ่งเราจะเริ่มเก็บนะครับในปี 2017 นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยยังไม่มีใครโดนเก็บแน่นอนครับหลังจากที่ครบกำหนด 12 เดือนแรกหลังจากที่คุณเปิดแพ็กเกจนะครับนั่นคือปีนี้ก็คือใช้ฟรี กันแบบเต็มๆเลย 12 เดือนนะครับตามนั้นเลยนะครับนั่นคือก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้นะครับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับจากการเปิดใช้ระบบนะครับแล้วก็การรักษาสถานะนะครับจะไม่สามารถโฮคะแนนเข้าระบบสต็อกคิดได้นะครับแต่ก็สามารถจะเลือกเป็นยอด top up หรือเป็นการรักษายอดได้นะครับแต่สามารถซื้อผ่าน DC ได้นะครับสามารถซื้อผ่านศูนย์กระจายสินค้าที่บริหารงานโดยสมาชิกได้นะครับนั่นคือใครที่เปิด DC เอาไว้นะครับก็ยังสามารถรับผลประโยชน์นะครับจากค่าบริหารศูนย์ได้ตามปกตินะครับ เราลองมาดูตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ตัวเราเปิด MLV eBiz เกิดขึ้นแล้วก็ชวนเพื่อนของเรานะครับเข้ามาเปิด MLV eBiz 1 คน 2 คน 3 คน 4 คน 5 คนนะครับค่าแนะนำพิเศษที่เกิดขึ้นเท่ากับว่าคุณก็จะได้รับก็คือ 1,000 บาทต่อคนนั่นเองนะครับเมื่อคูณ 5 คนก็เป็นเงิน 5,000 บาทนะครับเข้ากระเป๋าคุณทันทีเลยนี่คือรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับจากการแนะนำนะครับในเรื่องของคนที่เข้ามาเปิดร้านค้าหรือเปิดสาขากับเรานั่นเองนะครับเราลองมาดูนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับอย่าลืมนะครับว่า ครับและทุกๆแพ็กเกจที่ถูกเปิดนะครับจะมีคะแนนอยู่500คะแนนนะครับ500คะแนนเนี่ยไปไหนนะครับ500คะแนนนี้นะครับก็จะถูกวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็คำนวณผลตอบแทนตามแผนธุรกิจหลักไม่ว่าจะเป็นค่าแนะนำนะครับนักธุรกิจนะครับ7ชั้นลึกนะครับเราก็สามารถรับได้หมดเลยครับลูกหลานเหลนร่ำรวยรุ่งเรืองนะครับก็สามารถรับได้เราลองมาดูตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณแนะนำคนเปิดแพ็กเกจ MLV eBiz นะครับ5คนเราทุกคนแนะนำ5คนเหมือนกันนะครับลงลึก7ชั้นนะครับตามผลตอบแทนที่คุณจะได้รับสูงสุดคือ7ชั้นลึกนะครับในธุรกิจ Masterpiece นะครับเมื่อคูณ500คะแนนนะครับแล้วก็คูณเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนเข้าไปนะครับก็จะเป็นเงินเข้ากระเป๋าคุณได้สูงถึง 2,541,000 11,250 บาทนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับในการคำนวณโบนัสขยายธุรกิจ 7 ชั้นนะครับจากการที่ขยายธุรกิจในรูปแบบของ MLV eBiz นั่นเองนะครับ เพราะนั้นยังไม่พอนะครับในธุรกิจ Masterpiece ของเรานะครับ เรามีการจ่ายผลตอบแทนนะครับในรูปแบบของโบนัสบริหารทีมด้วยนะครับ ซึ่งต้องมีการจัดวางโครงสร้าง 2 สายงานเช่นเดียวกับการสั่งซื้อสินค้าในรูปแบบทั่วไปนะครับ คะแนนที่เกิดจากการเปิดเว็บไซต์ MLV eBiz ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะถูกไหลผ่านนะครับ แล้วก็ถูกคำนวณโบนัสนะครับ บริหารทีมนะครับ หรือ Binary Bonus นั่นเองนะครับ ตามตำแหน่งของคุณนะครับ สูงสุดจะคูณอยู่ที่ 40% ของคะแนนฝั่งที่น้อยกว่านะครับ สูงสุดสามารถรับรายได้ถึง 120,000 บาทต่อ 5 วัน หรือ 720,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับ จากโบนัสบริหารทีมก้อนนี้นะครับ และถ้าเกิดว่าวันนี้ตัวเรานะครับเปิด MLV eBiz แล้วก็ช่วยเพื่อนของเราสามารถที่จะเกิดองค์กรฝั่งซ้ายแล้วก็ขวาและมีรายได้จากโบนัสบริหารทีมเมื่อสักครู่นี้ คุณยังมีสิทธิ์ได้รับ matching bonus จากรายได้ของเขาที่เกิดขึ้น ไม่เพียงแค่ชั้นแรกเท่านั้น แต่ยังลึกลงไปต่อเนื่องถึง 7 ชั้นลึกนะครับตามแผนธุรกิจหลักของเราเป๊ะเลยนะครับ ก็คือสามารถรับได้ครบทุกทาง รวมไปถึง 500 คะแนนนี้ยังถูกคำนวณโบนัสน่าจะเป็น Active Bonus หรือว่าจะเป็นในส่วนของ โบนัสรายเดือนนะครับ โบนัสบริหาร องค์กรนะครับ โบนัสพัฒนาธุรกิจนะครับ รวมไปถึงโบนัสรายปีอีกด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหมือน1ผลิตภัณฑ์หนึ่งของบริษัทเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ หลายคนก็ถามเลยว่า แล้วถ้าเกิดอย่างนี้นะครับ ในการทำคุณสมบัตินักธุรกิจระดับ Star นะครับ ซึ่งต้องมีการ สร้างนักธุรกิจซ้าย 5 บอลขวา 5 บอลแล้วก็มียอดแนะนำตรงฝั่งซ้าย 5,000 ขวา 5,000 นะครับ จะสามารถเอามานับรวมได้ไหม แน่นอนครับ นับได้แน่นอนนะครับ คุณสามารถที่จะตั้งเป้าหมายนะครับของการทำธุรกิจในช่วงแรกกับการเริ่มต้นนะครับในการพิชิตตำแหน่งนะครับ Masterpiece Star Business Associate ได้นะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้นะครับก็สร้างกันได้ง่ายๆเลยครับ เรามีตำแหน่งโกขึ้นไปนะครับ ชวนคนเปิด MLV eBiz นะครับภายใน 12 สัปดาห์เดียวกันนะครับ ให้ครบตามเงื่อนไขนะครับ ตามภาพนี้เลยนะครับก็ซ้ายนะครับ5แพ็คนะครับ ขวา 5 แพ็กเกจนะครับ แล้วก็มียอดรวมฝั่งซ้ายที่เราแนะนำตรง 5,000 ยอดรวมฝั่งขวาแนะนำตรง 5,000 ภายใน 12 รอบคำนวณเดียวกันทำให้เสร็จตามเงื่อนไขนี้ รับโบนัสเพิ่มอีก 5,000 บาท ตามเงื่อนไข Star Bonus รับโบนัสพิเศษเพิ่มขึ้นอีก 5,000 บาทเลยนะครับ ตามเงื่อนไข Star Bonus นะครับ แล้วก็ยังได้รับนะครับ เราลองมาดูนะครับ ว่าถ้าเกิดวันนี้นะครับ ซ้าย 5,000 คะแนน ขวา 5,000 คะแนนนะครับ ก็ 10,000 คะแนนคูณค่าแนะนำตามแผนธุรกิจหลักคือ 50% เป็นเงิน 5,000 บาทนะครับ โบนัสบริหารทีมครับ ซ้ายมี 5,000 คะแนน ขวามี 5,000 คะแนน คูณสูงสุดที่ 40% ก็คือ 2,000 บาท แล้วก็โบนัสจากการที่แนะนำคนเปิด MLV eBiz นะครับ อีก 1,000 บาท 10 คนนะครับ อีก 10,000 บาท ได้รับ Star Bonus พิเศษอีก 5,000 บาทนะครับ สูงสุดครับตามเงื่อนไข ก็จะได้รับรวมทั้งสิ้น 22,000 บาทนะครับ 22,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับการเริ่มต้นทำธุรกิจสามารถสร้างรายได้นะครับถึง 22,000 บาท ตั้งแต่เริ่มต้นได้ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวนะครับของ โมเดลธุรกิจนะครับในส่วนของ MLV eBiz แล้วก็ MLV Plaza ซึ่งใช้งานได้ไม่ยากเลยนะครับ ในคลาสต่อไปเราจะมาเรียนรู้นะครับว่าวันนี้เราจะตรวจสอบในเรื่องราวต่างๆนะครับก็จะเป็นรายงานต่างๆที่เกิดขึ้นในธุรกิจได้อย่างไรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มหอมปากหอมคอจะได้เข้าใจนะครับ เนื้อหาแล้วก็เรื่องราวของตัว MLV eBiz แล้วก็ MLV Plaza มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลาสนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ